อ่ะ ได้เวลาให้นมลูกแล้ว เอาเข้าไปดิ วิธีแก้ไอ้แมวมันชอบคาบลูกนี่ก็ทำอย่างนี้แหละ หากรงมาขังลูกมันไว้ แล้วก็ถึงเวลาก็ให้เปิดกรงให้แม่มันเข้าไปให้นม พอมันให้นมเสร็จก็ค่อยปล่อยแม่มันออกมาแล้วขังลูกมันไว้ แรกๆมันก็จะดื้อหน่อย มันอาจจะไม่อยู่ มันก็จะคาบลูก วิ่งไปวิ่งมาในกรง สักพักเดียวมันก็จะชินเอง เอาให้นม ปลุกลูกมาให้นม ตัวนี้สวย ตัวสี ออกขาวๆ ดื้อด้วย เอาเข้าไปดิ ให้นมลูก นอนลงดิ นอนทับลูกอีก อ่ะจะทับลูกอีก ทับ อ่า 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 ห้าตัวลูก ตรงนี้น่าจะคลอดรอบสองนะ เนี่ยตัวนี้น่ารัก ไม่ใช่ตัวนี้ อ่าคอเป็นแผลรอยมันคาบลูก มันอะไรมันคาบหายไปสองวันสามวันไปตามหา ก็ไม่เจอ แต่ทีเนี้ยเราขังไว้สามตัวไงลูกมันมีห้าตัวเราขังไว้สามตัว พอมันมาก็ให้มันเข้า ให้นมแล้วก็ขังไว้ไง พอมันจะออกก็ปล่อยมัน ออกไปมันก็วิ่งไปหาลูกที่มันคาบไปไว้ จนวันหนึ่ง ไอ้ฝนมันตก มันก็คงเปียกลูกมันละมั้ง มันไปคาบลูกมาให้อีกสองตัว ที่มันคาบไป คาบมาคืน อ่า ก็ถือว่ารอด น่าจะรอดทั้งห้าตัว อ่า ค่อยๆ ถ้าอยากได้ลูกมันก็คอมเมนต์มาได้นะ อยากลูกมันไปเลี้ยง ก็คอมเมนต์มาได้ อันนี้มีห้าตัวยังไม่มีใครจอง เนี่ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยสวยสวยนี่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  นี่นี่มองกล้องเลยมองกล้องเลย ตัวผู้หรือเปล่าไม่รู้ ดูไม่ออก ดูไม่เป็น ตัวผู้ก็ยังไงล่ะ ตัวผู้พอเราเลี้ยงไว้มันโตแล้วมันก็จะ ติดสัตว์มันก็จะหายไปเลยอ่ะ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอด ถ้าเป็นตัวเมียก็อยู่ตลอด ไม่ได้หนีไปไหน คลิปแค่นี้นะครับ คลิปนี้ ใครสนใจก็สนใจจะเลี้ยงตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ สวัสดีครับ เดี๋ยวมีอีกคอกหนึ่ง จะเอามาลงให้ดู ตอนนั้นเพิ่งคลอดเมื่อวาน